โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Surviving the Aftermath กันนะมันก็เป็นเกมเก่าแล้วแหละ แต่ว่าผมก็ซื้อมานานแล้ว <laughs> แล้วเพิ่งที่จะได้มีโอกาสเอาออกมาเล่นนะส่วนใหญ่แล้วก็คือซื้อเกมแล้วก็ดองๆไว้เดี๋ยวมีโอกาสก็มาเล่น ตอนนี้มันก็หน้าร้อนด้วยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับเกมนี้เลยนะ เรามาหาอะไรเย็นๆแบบชุ่มฉ่ำดีกว่า ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราจะต้องแบบสร้างฐานสร้างที่พัก ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีชีวิตรอดในโลกที่แบบมันล่มสลายไปแล้วอะ ไหนเราต้องเจอกับพวกที่แบบพวก bandit ไอ้พวกโจรอะไรมาคอยปล้นสะดมจากบ้านของเราด้วย แล้วเราก็ต้องหาทางทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็อยู่รอดในโลกที่โหดร้ายแบบนี้ได้นั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าเราพูดพร่ำทำเพลงกันมาเยอะแล้วเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ let's go challenge นี่เอาระดับไหนเนี่ยโอ้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยังโหดร้ายแล้ว <laughs> ไหวป่าวะ เออเราลองเล่นดูไหมเราลองเล่นแบบโหดร้ายทุกอย่างไปเลยอะมัน ผมอยากรู้มันจะสุดขนาดไหนอะ โอ้เต็มร้อย โอ้โหร้อยห้าสิบห้า The land is dead จัดไปสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> เอาให้สุด แล้วอยู่ที่ new game โอเคไม่ new game หรอกตามนั่นแหละ เอ่อสัญลักษณ์เราขอเป็นสีส้มฮะเพราะว่าช่องเราเนี่ยจะเน้นเป็นสีส้มนะ แล้วก็ สัญลักษณ์นี่เอาอะไรดีอะ ผมว่าเราเอานี้ดีกว่านี่ เนี่ยแบบต้นไม้กำลังเพิ่งงอกอะแบบอารมณ์เหมือนความหวังใหม่กำลังผลิบานขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะนะ จัดไป อื้อเหรอ มาครับทุกคน นี่คือชุมชนของ PAYA <laughs> โอเค confirm colony ก็เอาเป็นหมายเลขแล้วกันนะ โอเค ตามนั้น ไปเรา อ่า โอ้เดี๋ยว เริ่มต้นมามีคนเดียวเนี่ย เอาจริงดิ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เอ่อ สร้าง ต้องสร้างอันนี้ก่อนเลยใช่ไหม เพราะว่ายังสร้างบ้านอะไรไม่ได้ โอเค ตามนั้น อันนี้เหมือนจะสร้างได้ชิ้นเดียวด้วย โอเค แล้วผมควรจะวางแผนเมืองไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ภูมิทัศน์ของเราคือน้ำล้อมรอบ แล้วตรงนี้แบบเหมือนมีทางเข้าทางเดียวด้วย ตรงนี้เป็นป่า ผมว่าผมจะเก็บป่าไว้ ตรงนี้ก็เก็บไว้ เพราะงั้นเราจะ เอามันตรงนี้เลยได้ไหม ผมไม่ได้ว่ะ ไกลสุดได้แค่นี้แถวๆเนี้ย ตรงนี้แหละ เอา ก็เดี๋ยวเราจะทำถนนกว้างๆมาใหญ่ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ แตกเป็นสองเลน อ้อมด้านข้างตรงนี้ไว้ นั่นแหละคือแผนเรา อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นไม้ เจ็ดสิบแปดเหรอ โอเค พอเข้าใจได้ เดี๋ยวเราคูณหนึ่งไปก่อน โอเค
There are survivors waiting for a signal from the settlement.
อันนี้คืออะไร shoot flare ยิงพลุ flare เหรอ
They are cold
หรือว่าจะ ต่อ
and hungry,
เอาเป็น ยิงเลยแล้วกัน
yet willing to work,
เราเรียกคนมาเลย อะ
should the colony.
จัดไป ตามนั้น <laughs> ได้ที่อยู่แล้วเพื่อน เราต้องการกำลังคนด่วน มีไม้มีของเริ่มต้นมาให้อยู่โอเคพอเข้าใจได้ นี่เราก็
Your first colony.
โอเคพักพวกเห็นละ
We've reached a milestone.
ว้าวมีประชากรมาอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน เดี๋ยวเรา สร้างบ้านให้อยู่ก่อนแล้วกันนะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ เสียพลาสติกด้วย เอาบ้านตรงไหนดีวะเนี่ย เออเริ่มแรกตรงไหนก็อยู่ไปก่อนไป อ่ะหนึ่งที่ สองที่พอ เอาเร็วรีบสร้างเลย เรามีบ้านแล้ว แล้วก็ต้องมีพวกที่เก็บอาหาร ของพวกนี้อีก อืมผมต้องวางแผนดีๆไหมวะเนี่ย ไม่งั้นชุมชนเรามันอาจจะไม่น่าอยู่อ่ะ <laughs> เอาตรงนี้แล้วกันนะหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวอันเดียวพออันเดียวพอก่อน โอเค ขายทิ้งไปนะ มีที่พักแล้วก็ต้องมีอาหารใช่ไหม มีอาหารมีน้ำ อันนี้น้ำบวกสิบสอง โอ้มันสร้างได้บางพื้นที่ด้วยว่ะ เอองั้นป่านี้ก็ต้องจำเป็นแล้วล่ะ อ่ะใช้ของเล็กไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนอาหารมีตกปลา แล้วก็เหมือนแบบไอ้พวกดักจับสัตว์อะ น่าสนใจนะเว้ย ใช้พลาสติกยี่สิบห้าซึ่งพลาสติกเราก็น่าจะมีอยู่แล้วมั้งพอ <laughs> พอแล้วมั้งไม่รู้ดิเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ขอดูพวกอันนี้ก่อนดีกว่า นี่รีไซเคิลเนี่ย พวกตัดไม้ แปลงไม้ด้วยอ่าเอารีไซเคิลมาก่อน รีไซเคิลนี่น่าจะสำคัญมากครับ เพราะเราก็ไม่รู้จะไปหาพลาสติกจากที่ไหนแล้ว รีไซเคิลเอาเป็นตรง อันนี้มันเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองช่อง เอาตรงนี้แล้วกันนะรีไซเคิลนะ ตามนั้นทำมา น้ำเราลบสามแล้วเนี่ยเพื่อนเร่งมือเข้า แล้วหิมะตกด้วยนะโอ้โหเหมาะมากเลยอะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้ได้เห็นหิมะตกอย่างว่ามันก็เย็นชุ่มใจไง โอ้ทุกคนสร้างไวมาก แต่เดี๋ยวเรามาวางแผนเรื่องถนนกันก่อนดีกว่าไหม คือที่ผมตั้งใจคือแบบตรงกลางเนี่ยเราจะเอาแบบถนนสักสามเลนแบบใหญ่ๆแบบเดินเข้าเมืองมาแบบสง่างามอะไรอย่างเงี้ยไง นี่คือแบบที่เราคิดไว้นะฮะ หนึ่งเลนเอ๊ะมันได้กี่เลนวะโอ้มันสี่เลนเลยเนี่ย งั้นเราเอาเกาะกลางถนนก็ได้เออ เนี่ยมีเกาะตรงกลางแบบเผื่อมันจะมีปลูกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อะไรเนี่ยเอซิสเตอร์ บวกคนอีกสามจึงจัดมา เอามาเลยเราต้องการคนมากครับตอนนี้ แล้วเหมือนเขาต้องการบ้านด้วยเยี่ยม เอาเป็นโอ้บ้านนี้เราก็เสียว่ะ เอาบ้านนี้กันนะ เล่นใหญ่ไปเลย เอ่อ เอาบ้านตรงไหนดีวะเนี่ย ผมก็อยากจะเคลียร์ก่อนนะ ตอนนี้สักสองเลนเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ โอเคตามนั้น ยังวางแผนถนนไม่เสร็จเลย โอ้นี่เราต้องมากำหนดพื้นที่ด้วย อ่ะ มาเก็บตรงนี้ โอเค เรามีคนงานหนึ่งคน กำลังทำการแปลงพลาสติก ซึ่งพลาสติกเราก็น่าจะใกล้หมดแล้ว ตอนนี้คืออะไร น้ำลบห้าแล้วอ่ะ ไม่ได้ว่ะ ต้องเอานี้แล้วแหละ ได้พลาสติกด้วยจัดมา น้ำมันเป็นน้ำแข็งมันใช้ได้หรอวะ เออ โอเคได้ เอา หนึ่งที่อะ หนึ่งที่พอไหม สองที่ไปเลย <laughs> เล่นใหญ่เล่นใหญ่ ไหนๆก็สร้างแล้วเล่นใหญ่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวต่อถนนมาด้วย โอเคดี ก็น่าจะ work แล้วนะ เฮ้ยผมเสียดายผมรู้สึกถนนมันแคบไปว่ะตรงเนี้ย จริงนะ มันไม่เหมาะกับเป็นถนน ถนนหลักเราเลยเว้ย เพิ่มอีกสักเลนหนึ่งอะ โอเค ตรงนี้สักเลนหนึ่งได้ไหม อ่ะ แต่ตรงกลางเราเอาไว้แบบ ปลูกต้นไม้ อ้าว เหมือนมันหนาวจัดอะ โอ้หนาวหนาว หนาวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทำที่ผิงไฟให้ก่อน เออ ตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่เอาดีกว่า มันต้องหาที่ที่มันครอบคลุมสักหน่อยอะ อ่ะ อันนี้หนึ่งที่ ตรงนี้หนึ่งที่ พอแล้วพอแล้ว ไม่งั้นไม้เราหมดแน่แบบเนี้ย โอ้ มีคนบาดเจ็บอะ
Colonist die.
เอ้า ทำไมมึงตายกันไวจังเลยวะ เดี๋ยว โอ้โห ตายกันยับเลย เอ่อ ไอ้ที่ปฐมพยาบาลอยู่ไหนวะ อ๋อ อันนี้ โอเค จัดมา ไม่ทันไรเราก็ต้องสร้างของพวกนี้แล้ววะ อ่ะ หนึ่งที่พอ รีบสร้างเลยไม่งั้นไอ้พวกแบบกระดูกหักอะไรพวกนี้มันเจ็บตัวแน่นอนอ่ะ มันจะเสียประชากรไปมากกว่านี้ไม่ได้ เออ เสร็จแล้ว ทำถนนกันต่อดีกว่าเดี๋ยว แต่ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ นิวเคลียร์ กากนิวเคลียร์ แต่มันบังพื้นที่อ่ะ ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย ที่ตรงนี้ก็บัง เดี๋ยวเราวางแผนถนนก่อน สำคัญเลยคือถนน ตรงนี้มันก็ยังไม่มาสร้างไม้ก็ไม่มี โอ้ เดี๋ยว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  เราคงต้องหาที่ตัดไม้กันแล้วล่ะ เพื่อนเลย ไม้แผ่นเราพอมีอยู่ เอานี้แล้วกันนะ ทำฟืน แล้วที่ทำฟืนเราก็ ที่ทำฟืนมันไม่ควรอยู่ ใจกลางเมืองเว้ย มันควรจะอยู่แบบชายขอบ แบบชายแดนอะไรพวกนั้นน่ะ อย่างเช่นตรงเนี้ย อ่ะ อาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่มันก็จำเป็น โอ้ มีของให้เราวิจัยด้วย แต่ผมจะไปหาของวิจัยไอ้นี้จากไหนวะเนี่ย เออ นี่นี่ก่อน โอเค มันต้องมีแหละ แล้วก็นี่ก็เป็น อ๋อ นี่ไง ให้เท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยเลยนะ แล้วเราจะส่งคนไปสำรวจ ยังไงวะเนี่ย มีสองที่อยู่ข้างหลังเป็นภูเขาว่ะ สุดจริง สุดจริง เหมือนมันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างก่อนแหละ เอาว่าปล่อยไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราหาทางทำอาหารก่อน <laughs> อาหารจะหมดแล้วอ่ะ ตกปลากันเถอะเพื่อน เอ่อ หนึ่งที่ เดี๋ยวทำไมวางตรงนี้ไม่ได้เหรอ ก็ไม่มีอะไรกันแล้วนะ โอ้วางที่ที่เดียว โคตรงกเลยอ่ะ ตรงนี้ก็วางไม่ได้ เยี่ยม เออ ที่เดียวไปก่อน ตามนั้นแหละ งั้นเราก็ต้องทำกระท่อมล่าสัตว์ด้วย กระท่อมล่าสัตว์ก็ควรจะอยู่แถวป่าไหม อย่างเช่นแบบ ที่ห่างไกลพวกนี้ อันนี้น่าสนใจมากเลยว่ะ ไอ้ต้นไม้พวกนี้ผมควรเก็บไว้ไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ เอาทิ้งไปเลยเนาะ กระท่อมล่าสัตว์นั้นมาอยู่ ตรงนี้ก็ได้มะ อ่ะ โอเค ตามนั้น แล้วศพคนที่ตายนี่ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้ นี่ไง มีแต่ของสำคัญเลยในเนี้ย เอานี้มาก่อนมา ของจำเป็นอย่างเช่นพวกพวกสาธารณสุขอะไรพวกเนี้ย เราควรจะติดตั้งไว้ก่อนเลย เอ่อ อ่ะ หนึ่งที่ ผมไม่ค่อยอยากจะตั้งแถวชุมชนเท่าไหร่เลยวะ เอาแถวนี้แหละ โอเค สองที่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ยครับ โอ้โห พังหมดดิแบบนี้ ทำไมมันลงแม่นจังเลยวะ อุกกาบาตนี่มันคุ้นๆเหมือน Surviving มานะ <laughs> ที่เราเคยเล่นน่ะ โคตรลำบากลำบนเลยนะ แต่ตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งอีกเยี่ยม ทำแคมป์ไฟให้ โอ้ป่านี้เราต้องเก็บไว้แล้วเนี่ย ไม่งั้นเราไม่มีแหล่งอาหารว่ะ โอเค เพราะว่าไอ้นี่มันต้องใช้แบบ หาป่าในการวางกับดักไง เพราะงั้นป่านี้เราเก็บไว้ โซนตรงนี้ก็ อาจจะไม่เก็บนะ เออ เพราะว่าเมืองหลวงมันไม่ควรที่จะมีป่าเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปแบบหาป่าเนี่ยนะ โอ้โหโซนข้างหลังนี่เยอะแยะ ไม่ต้องห่วง อ๋อ ถ้าเราจะออกสำรวจนี่คือเราต้องทำ ป้อมประตูก่อนใช่ไหม มี tower scout ประตูใช้โอ้โหไม้ร้อยเก้าสิบ พลาสติกอะเรามีแต่ไม้น่ะต้องหาอีกร้อยหนึ่งอะ เอาไงดีวะ ผมว่าเราไปทำไอ้ที่ตัดไม้ก่อนดีกว่า เอออย่างนั้นเนี่ยแล้วก็แบบเคลียร์ อาจจะเคลียร์ป่านี้ ป่านี้ต้องเก็บโอ้โหเดี๋ยวแต่ไม้โซนนี้ก็มีว่ะ ผมดูก่อนตรงไหนมีป่าเยอะที่สุด เดี๋ยวนี้น่าสนใจแต่เรายังมาไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้สเกลนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าก็ก็เออก็เคลียร์ป่าแถวนี้ก่อนอนาคตเดี๋ยวเรา ก็เอาไอ้ค่อยย้ายที่นี่ไปก็ได้ ไม่ต้องห่วง เราไม่ได้ทำถาวรอยู่แล้วฮะ ผมว่าเราต้องขยายมาแถวนี้ว่ะ ก็ดูแล้วมันทางโน้นมันไม่ค่อยมีที่เท่าไหร่ละ อันนี้มานี่แล้วก็จัดการเดี๋ยวเอาไม้กองนี้ออกกองนี้ออก แล้วงั้นเราก็ไปสร้างไอ้ ของพวกนั้นเลย เนี่ยไอ้พวกที่เก็บพวกเนี้ย เพราะแถวนี้ก็ยังไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ทำแถวนี้มันก็ได้แต่ข้างหน้าเนี่ยผมตั้งใจว่าจะเอาเป็นที่พัก ตรงนี้ก็เป็นโซนที่พักไปเลยแถวนี้แบบโซนอุตสาหกรรมไปเลยก็ก็ว่าไป ตรงนี้นะ หนึ่งที่พอละ แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ให้หมดเคลียร์พลาสติกตรงนี้ด้วย ไอ้พวกปรมาณูพวกนี้เนี่ยผมไม่รู้ผมจะเคลียร์ยังไงนะไอ้พวกกากนิวเคลียร์เนี่ย ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน มีอะไรบวกขึ้นมาเพิ่มเนี่ย เฮ้ย ขาดทูตเหรอ อารมณ์แบบ โอ้ต้องใช้อาวุธด้วยโอ้ยดู โอ้โห มึงจะ <laughs> ผมก็เป็นระดับยากอ่ะ เออ ช่วยซ่อมด้วยช่วยซ่อมด้วย อะไรกันวะ อันนี้โอเคซ่อม ไม้เราก็ยิ่งไม่มีอยู่ยังต้องมาเสียค่าซ่อมพวกนี้อีก โอเคเราทำที่ตกปลากันต่อดีกว่า อ่ะเพราะว่าตรงนี้มีแหล่งน้ำตรงไหนมีแหล่งน้ำเราทำที่ตกปลาอย่างเดียวครับ จัดไปได้อีกหนึ่งที่ แต่ต้องทำไอ้ แคมป์ไฟนี้ไว้ให้มันด้วยแต่ไม่งั้นมันหนาว เออ มันหนาวกันหมดอะ แล้วมันก็จะไม่ทำงานอันนี้คือสำคัญมาก แต่ว่าโรงไม้โอเคเสร็จเรียบร้อย ตัดไม้ตรงนี้ทิ้งให้หมดเลยเพื่อนจัดไป สี่คนติดเชื้อ แล้วทำยังไงอ่ะ อ๋อมาโรงหมอโหแต่โรงหมอบรรจุได้แค่สองคน เราควรทำเพิ่มไหม เสียห้าสิบห้าพลาสติกสี่สิบจัดไหม ไม่มีปัญหาแล้ว เดี๋ยวขอหาที่ก่อน ก็เหมือนโรงหมอจะสำคัญมากเลยอะ เอาเป็นตรงนี้ก็วางไม่ได้ เอ้ยไม่มีที่วางเลย แถวชุมชนเหรอ ก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดีป่าวะ ใกล้ๆกันนี่แหละอะ โอเคเนี่ยแหละสองโรงเนี่ยน่าจะพอแบบ ทำให้รักษาคนของเราได้ง่ายอยู่ วิจัยเรา วิจัยการเรียบร้อย อาหารนี่ยังยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่วะ เอาพวกนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมอยากสร้างประตูแล้วอะ เอาเลยเนาะ โอ้ไม้เหลือสิบ <laughs> เยี่ยมมาก เอาไปทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม้เราก็มีเองแหละ เราไม่ต้องรีบก็ได้ โรงไม้ก็มีแล้วก็โรงแบบเก็บพวกเศษไม้พวกอะไรพวกนี้ก็ทำงานกันได้อยู่ โอ้บางคนต้องการบ้านวะ คนมาเพิ่มไม่มีบ้านอยู่ ไหนๆเราก็วางแผนแถวนี้เป็นบ้านแล้ว จัดไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าวะ อ่ะหนึ่ง พอไหมเนี่ย พอก่อนแล้วกันนะทรัพยากรเราไม่ค่อยจะมีแล้วประตูยังไม่ได้ทำเลยอ่ะไม่งั้นเรา วิจัยไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหมีคนตายยับ เฮ้ยเสร็จแล้วโอเค <laughs> ดีมาก ไอ้โรงหมอนี่คือแบบไม่พออ่ะ ผมต้องวิจัยพวกสาธารณสุขสักหน่อยแล้ววะ ดูเหมือนหมอในเกมนี้จะสำคัญมากเลย เอ่อสัปเหร่อครับกรุณาไปเก็บศพด้วยนะครับเนี่ยมีอยู่ศพหนึ่งตรงนี้เอาหายไปแล้ว <laughs> หายไปไหนวะเนี่ย โอเคประตูเสร็จเรียบร้อย
Congratulations! You've rebuilt
We've reached a milestone.
นี่เราก็
Your orders?
ส่งคนไปได้แล้ว
Huh?
โอเคส่งไปสองคนเลย
There are survivors at the gate.
รอจังหวะก่อน ที่ผมตั้งใจคือผมจะมาเอาวิจัยตรงนี้นะฮะ
Uh-huh.
จัดมาหนึ่งคน
Going. Reporting in.
ส่วนอีกคนหนึ่งเราไปเอาอุปกรณ์ก็ได้โอเค
Okay.
ตามนั้น นานไหมกว่าจะเสร็จเนี่ย ก็น่าจะนานอยู่นะ เอาไปว่าไปเรื่อยๆแล้วกันใครเนี่ยเอามีคนมาเพิ่ม
Ragged bunch shuffles slowly towards the gate.
โอ้มีของมาให้ด้วย มีไม้ห้าสิบอุปกรณ์ห้าเสื้อกันหนาวสามจัดมารับ <laughs> โอ้ผมต้องสร้างบ้านให้มันอีก จะบ้าตาย โอ้โหแล้วแบบคนไม่มีบ้านอยู่เพียบเลย เดี๋ยวทำไมคนนี้หนาวอ่ะ ไม่มีบ้านเหรอ เอาจริงดิ นี่อะไรวะอ๋อพวก ดอกไม้ ผมต้องทำบ้านให้เพิ่มว่ะบ้านมันไม่พอจริงๆนะเนี่ย เออขอหาที่ก่อน ที่ก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะ ก็วางไม่ได้ ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค อยู่ไหนก็อยู่ไปก่อน <laughs> ตอนนี้ เริ่มวางมั่วแล้ว
We've made a new discovery.
Maintenance เหรอ คือซ่อมอัตโนมัติใน area อืม
We have bandits at the gate.
ยังไม่จำเป็นสำหรับเรานะ เอาจริงๆ เออ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะ ส่วนตรงนี้เสร็จเรียบร้อย
Mission complete.
โอเคได้มาห้าร้อย ถ้างั้นก็มาสำรวจตรงนี้ต่อเลย
Moving.
โอเคดีมาก ไอ้พวกนี้ที่มันหนาวนี่มันคือยังไง มันไม่มีบ้านอยู่ <laughs> อันนี้เราต้องรีบเร่งในการสร้างบ้านหน่อยแล้วกันนะ ไม่งั้นคนเราตายหมดแน่ อะไรเนี่ย เฮ้ย
These people have clearly been through a lot.
โอ้โห
They look frail and are likely easy to overpower.
ไม่ให้อ่ะ สู้กันเลยปะล่ะ
But the look on their faces makes it clear.
เอาไง ดีวะ เราไม่ให้เว้ย จัดมา <laughs> ยิงกันเลย เฮ้ย สู้ได้ป่าวะเนี่ย ประตูผมจะพังแล้วอ่ะ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ววะ เอื้อแตก โอ้แต่หาคนเดียว <laughs> หาคนเดียวแม่งสู้ได้เฉยเลย เรียบร้อย โอ้โห ซ่อมประตูด้วยเพื่อนเลย จะพังเอาแบบเนี้ย ได้เงินมาด้วยแปดสิบเก้าไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ เอาจริงนะ เอาซ่อม แล้วก็บวกการ์ดมาเพิ่มด้วยอีกคนหนึ่ง ไม่งั้นไม่ไหวแน่ มี homeless สามคน แล้วก็ บ้านยังไม่พออ่ะ เออ บ้านไม่พอเลยเว้ย ต้องสร้างให้เพิ่มอ่ะ คิดดูดิ อ่ะ จัดไป ทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอแล้วครับ เหมือนไอ้โรงหมอนี่ก็ไม่พอนะ เนี่ยเต็มตลอดอ่ะ เราทำป้อมแล้ว เอาป้อมอยู่ข้างหน้านี่เลย หนึ่งที่ แล้วก็สองที่ตรงนี้เลย โอเคจะได้ดูเท่ๆหน่อย คือถ้ามันผ่านกำแพงเนี่ยมาได้ มันก็มาเจอป้อมนี่ต่ออะ ถ้ามันเจอป้อมผ่านสองป้อม เนี่ยมาต่อก็ไม่รู้แล้ว
Colonist done.
<laughs> ไม่มีบทจะพูดเว้ย โอเคเสร็จเรียบร้อย
All done.
อันนี้ก็ confirm มันไปไหนต่อได้ไหมวะ ตรงนี้มีให้สำรวจ
Okay.
โอเคปะ
Yes?
ส่วนตรงนี้ก็สำรวจตรงนี้แล้วกัน
Okay.
ดูซิว่ามีอะไรต่อ เอาจริงๆมันไป ผมว่ามันไปได้กว้างมากเลยนะเว้ย แต่บ้านเราอยู่ตรงเนี้ย คิดว่าไงอะ ตอนนี้คือ โอ้เป็นคนกระดูกหัก โรงหมอเนี่ย มันน่ามากเลยนะ โอเควิจัยเรียบร้อย มีโรงเรียนมาด้วยเหรอ แถมต้องไปหาเขาเรียกว่าอะไรวะ สังกะสี เอ้ยไม่ใช่ดิ เมทัลนะ เหล็กมาอีก เอาโรงแพทย์เพิ่มเลย เออ โรงแพทย์ไม่เคยจะพอเลยเว้ย อ่ะ ตรงนี้แหละ เออเริ่มดูดีขึ้นมาหน่อยละ แต่นะขอปลูก อยากปลูกดอกดอกไม้อะพวกเนี้ย เอาแบบตรงกลางเนี่ย อนาคตมันจะมีดอกอะไรที่มันสวยกว่านี้ไหมวะ แต่ก็ไม่รู้นะ ทำไปก่อนแล้วกัน โอเค ปลูกยาวเลยเว้ย มันจะได้ดูสวยไงไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โหมาจากไหนกันวะเนี่ยเดี๋ยว ถ้าหลังผมมันไม่มีทหารเลยนะ เออแต่มีแนวหน้าอยู่ ต้องออกไปสู้อ่ะมันมันทำร้ายประชาชนเราอะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว บางคนมีปืนบางคนมีหน้าไม้โวยหมดนี่โดนลุมตายแน่นอนครับไม่ต้องสืบแบบเนี้ย เออ เหลือเลือดเท่าไหร่วะ ยี่สิบสี่ อ้าวทำไมมันต่อยไม่เข้าโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยแต่มัน save ตัวเองอยู่โอเคสู้ไม่ได้ก็หนี เอามีวิ่งตามมีวิ่งตาม สู้มาหน่อยเพื่อน วิ่งตามมัน โอ้แสดงว่าป้อมผมต้องสร้างแนวหลังด้วยว่ะ เออผมสร้างแค่แนวหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย เออถ้างั้นก็ โอนแถวนี้ก็จำเป็นแล้วแหละ ตรงนี้หนึ่งที่ สองที่โอเค
Colonist killed.
เอาแล้วมีคนตายด้วยโอ้โห โอปอกู ล่วง
Huh?
เอาไปว่าโปรตึงๆไปเก็บศพแล้วกันนะ เหลือพื้นที่อยู่แค่นี้ คือถ้ามันเต็มสิบห้าแล้วผม ขายทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ <laughs> ได้ไหม ได้อยู่มั้งเนาะ ต้องได้แหละอันนี้สำรวจเป็นไงบ้าง
Mission complete.
โอ้เจออะไรเอ่ยก็ไม่รู้ แต่มีโจรเอ้ยตรงนี้มีเหล็กครับ จัดมาเราต้องการเหล็กไปสร้างที่พักให้ประชาชนของเรา
Okay.
เรามีคนแค่สามคนที่ออกไปสำรวจได้อีกคนหนึ่งต้องต้องอยู่เฝ้าบ้านนะ เกิดเจอไอ้พวกโจรพวกนี้อีกอะ เฮ้ยมันยังไม่หมดดิ
We lost.
เอ้าทำไมดีฟีด งง และอีกคนที่เฝ้าบ้านทำไมไม่ไปกระทืบมัน <laughs> เป็นไงบ้านเมืองเรา พอใช้ได้ไหม ผมว่ากำลังดีเลยนะแบบอย่างสวยอย่างเท่เลยถ้าสองป้อมนี้เสร็จก็ โอเคอ่ะสวยล่าจะขยายป้อมไปอยู่ข้างหลังโซนตรงนู้นแล้วก็โซนตรงนู้นก็ได้เพราะว่าไม่รู้มันจะมาบุกทางไหนนะ คิดว่ามันมาบุกได้แค่ทางเดียวคือทางนี้ไง ก็ตามนั่นแหละ โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะหากชอบไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน Surviving the Aftermath ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ